ไปอ่ะพี่เตอร์ค่ะเตรียมความพร้อมยังไงบ้างกับการเข้ารับวัคซีนวันนี้
การเตรียมพร้อมนะครับก็แน่นอนคือสิ่งที่เราต้องเตรียมคือร่างกายของเรานะครับร่างกายกับจิตใจ ซึ่งการฉีดวัคซีนเนี่ยครับมันก็เหมือนการฉีดวัคซีนทั่วไปนะครับเราต้องเราต้องนอนเพียงพอนะครับอย่าออกกำลังกายมากเกินไปนะครับอย่าดื่มแอลกอฮอล์
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเลี่ยงกาแฟได้ก็ดี ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือการเตรียมให้ร่างกายเนี่ยมันมัน fresh แล้วก็มีแรงให้มากที่สุดนะครับภูมิคุ้มกันของเรา
ค่ะ
ซึ่งโอกาสที่มันจะไปแพ้หรือมีอาการแพ้อะไรเงี้ยครับมันก็จะน้อยลง
อืมอืม
จริงๆพี่เตอร์ศึกษาข้อมูลก่อนก่อนมาฉีดยังไงไหม
ศึกษาข้อมูลคือผมเอกทาง biochemistry มานะครับซึ่งไอ้ผมอ่าน
อืม
detail อะไรนิดหน่อยผมก็พอจะเดาทางได้ แต่ว่าแน่นอนอ่ะด้วยนิสัยของผมนะถ้าเรียนมาทางนี้เนี่ยมันมันจะมันจะหาข้อมูลดูเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ดูดูอัปเดตดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับผม
ทีนี้หลายคนยังกลัวเรื่องของผลข้างเคียงพี่ปีเตอร์มีกังวลอะไรตรงนี้ไหม
ผลข้างเคียงก็ คือถามว่าวัคซีนทั่วไปไม่ใช่แค่โควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดผลข้างเคียงอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือผลข้างเคียงเนี่ยก็เตรียมใจไว้มันอาจจะมีบ้างแต่ว่าคงไม่ได้ถึงกับขั้นแบบร้ายแรงหรือหนักอะไรมากอย่างเงี้ยครับ ซึ่งโอเคผมเข้าใจว่าความกังวลของหลายคนเพราะว่า วัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้หลักๆแล้วก็มีอยู่มีอยู่สามประเภทอย่างเงี้ยครับซึ่ง มันก็เป็นโคมันก็เป็นแบบวัคซีนที่ผลิตมาใหม่ด้วยสองประเภทเนี่ยก็คือมันยังเป็นลักษณะวัคซีนที่ไม่เคยทดลองใช้มาก่อนอย่างเงี้ยครับแต่ว่า คนก็ฉีดกันเป็นหลายล้านคนแล้วนะครับแล้วก็เราก็พอจะเห็นสถิติบ้างมันก็จะมีอยู่อันหนึ่งที่มันเป็นวัคซีนแบบดั้งเดิมที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็น
สิ่งที่มีมานาน
มันมีมันเป็นระบบวิธีการผลิตวัคซีนแบบดั้งเดิมซึ่งผลที่มันออกเนี่ยอาจจะช้ากว่าเพื่อนอย่างเงี้ยครับคือมันจะมีข้อดีข้อเสียของทุกวัคซีนอยู่แล้ว แต่รวมๆแล้วเนี่ยการไม่ฉีดวัคซีนเลย ผมเชื่อว่า มันจะเป็นอีกนานหลายปีเลยกว่าเศรษฐกิจมันจะกลับมาแบบเดิมได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เร่งฉีดวัคซีนเนี่ยในหลายๆประเทศเขาทำอย่างนี้เพื่อจะให้เศรษฐกิจมันกลับมาเดินหน้าได้
อืมอืมตัวพี่เตอร์ก็คือไม่ได้กังวลเพราะว่าศึกษาข้อมูลมาเพียงพอเนอะพี่เนาะ
คือใช่ผมก็ผมก็นั่นแหละครับก็ดูข้อมูลมาเท่าที่หาได้นะครับก็เป็นอะไรที่ผมด้วยความชอบส่วนตัวผมศึกษาอยู่แล้ว
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยการดูข้อมูลเนี่ยมันก็คือมันก็ confirm ตามที่ที่ผมผมเชื่ออยู่แล้วว่าการฉีดวัคซีนมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะโอเคอ่ะถามเรื่องพี่เตอร์ด้วยนิดนึงตอนนี้พอมันเกิดโควิดกองละครถ่ายทำไม่ได้ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เอ่อถ่ายละครไม่ได้ก็ เอ่อก็รู้สึกว่าทางแฟนละครก็จะเสียใจครับกระเช้าสีดากำลังมาแรง
อืม เออ
นะครับก็จริงๆแล้วเราถ่ายไปเราเหลือคิวถ่ายแค่ไม่กี่วันนะครับ สามสี่ วันซึ่ง
อืม
มันดันเป็นซีนที่มันกระจาย นะครับเพราะฉะนั้นมันยังตัดต่อแบบว่าให้มันครบตอนไม่ได้ตอนนี้
อืม อื
นะครับก็ค้างอยู่ หนึ่งเรื่องมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ที่เริ่มถ่ายกันแล้วนะครับของผมก็กำลังจะเริ่มถ่ายเรื่องนี้ด้วยก็ก็หยุดไปก่อนชั่วคราว อีกหนึ่งโครงการที่จะถ่ายกลางปีก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเลื่อนด้วยหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ก็มีขั้นตอนที่มันเป็นการแบบเป็น pre-production ที่เราก็ยังทำงานกันไม่ได้ครับ
อืมมีหวั่นใจไหมคะว่าถ้ากลับมาอย่างอากระเช้าสีดาอย่างเงี้ยมันกระแสกำลังมาแล้วแบบพอมันต้องพักไปช่วงหนึ่งเลยอะไรเงี้ยกลับมากลัวมันจะไม่เปรี้ยงป้างเหมือนเดิมไหมพี่
กลัวจะไม่เปรี้ยงป้างหรือเปล่าผมเชื่อว่ากระเช้าสีดาตอนนี้คือคนคนคนชอบดูกันเยอะมากนะครับผมเชื่อว่ากลับมาอีกทีนี่คนก็จะกลับมาดูเหมือนกัน
อืม อืม
ผมว่าเรตติ้งน่าจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อ่าเพราะคนรอคอย
ครับผมก็
เออ
นั่นนะครับตอนนี้ก็รอที่จะถ่ายได้แล้วก็ทุกคนก็พร้อมที่จะเร่งมือนะครับตัดต่อให้มันจบแล้วก็เอามา on air ทีครับ
อ๋อฮะอย่างตัวของการขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยค่ะพี่เตอร์ตอนนี้เราคือเบรกไปเลยไหมคะมันสามารถไหมพี่
คือจริงๆแล้วเนี่ยการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับก็มันก็ขี่ได้แต่ว่าเราไม่ควรจะเดินทางไปไหนไกลอยู่แล้วนะครับ
อืม
คือด้วยเหตุผลว่าจริงๆแล้วเราเราก็ไม่รู้ว่าเราไปไปติดมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเราไม่มีอาการเราก็เอาเชื้อไปแพร่
อืม อืม
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออยู่กับที่ดีที่สุดแต่ขี่มอเตอร์ไซค์คือถ้าขี่ในเมืองไปทำธุระทำอะไรอย่างเงี้ยมันขี่ได้อยู่แล้วครับ
อืม อืม
ในนี้การไปเจอน้องๆลูกๆอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันต้องยังไงบ้าง
ครับ ก็ เนี่ยครับคือต้องบอกว่าผมก็พยายามไม่จำเป็นที่ผมไม่ออกไปไหนเลยนะครับก็อยู่ที่บ้านอย่างเดียวเพราะว่ามันลดโอกาสที่เราจะติดเชื้อ นะครับแต่ว่าก็เจอน้องๆน้อยลงแต่วันอาทิตย์นี้ก็ต้องเจอเพราะวันเกิดภูมา นะครับก็ช่วงนี้ก็พยายามแบบว่า <laughs> ห่างๆทุกคนนิดนึง
แล้วลูกๆเขาเข้าใจไหมคะเออแบบแต่นี้แบบไม่ได้มาเจอหรือ
เขาก็เข้าใจครับเข้าใจแหละเขาก็เขาก็รู้ว่ามันมันอาจจะไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งใน detail นะครับแต่เด็กเขาก็เข้าใจว่ามันมีเรื่องที่เขาต้องระวังมากในช่วงนี้
อืมอย่างตัวของน้องน้องน้องใหม่ในการใส่แมสอะไรเงี้ยลูกๆเราคือปรับตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่เตอร์แบบคุ้นชินหรือยังหรือว่าเขายังไม่ค่อยชอบใส่เด็ก
ครับ ก็คือ เด็กๆนี่ก็ก็ตามก็เหมือนผู้ใหญ่ครับแล้วแต่คนไปนะครับบางคนก็ปรับตัวง่ายบางคนก็ปรับตัวยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือไม่จำเป็นไปออกถ้าไม่จำเป็นแล้วไม่ออกไปไหนอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่จะมันก็ไม่ต้องใส่แมสก็ได้อยู่บ้านใช่ไหมครับ หมายถึงว่าถ้าเป็นกลุ่มที่เราอยู่กันเป็นประจำอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็ควรจะระวังไว้อยู่ดีแต่ว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่แมสตลอดเวลาครับ
ๆอืมแต่ออกไปข้างนอกคือลูกๆก็ยอมยอมใส่อะไรอย่างงี้
ออกไปต้องใส่ยอมครับยอมยอมต้องใส่ครับ
อืมอืมอ่ะอยากฝากอะไรกำลังใจถึงคนไทยไหมคะพี่เตอร์ในสถานการณ์แบบนี้
ครับผมก็ อยากจะฝากว่าคืออยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยคือแย่มากเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะพังไปเรื่อยๆนะครับคือคนยิ่งกลัวยิ่งออกไปกำลังซื้อยิ่งน้อยเนี่ยคือร้านเล็กเนี่ยก็จะปิดไปก่อนนะครับองค์กรใหญ่เนี่ยถ้านานๆเข้าไปก็จะปิดไปด้วยแปลว่าคนตกงานทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยครับลองพิจารณาดูครับแล้วก็ถ้าไม่กลัวมากผมว่าฉีดวัคซีนมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันอยู่ในตัวนะเราติดเชื้อเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะฆ่าได้ทันที
อืม
มันก็จะฆ่าเชื้อได้ทันทีนะครับ ถ้าเราไม่มีเลยเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะผลิตออกมาได้แปลว่าเชื้อเนี่ยมันจะเติบโตอยู่ในร่างกายประมาณอาทิตย์หนึ่งซึ่งอาจจะทำให้เรามีอาการร้ายแรงได้นะครับซึ่งในเวลาเดียวกันเนี่ยถ้ามันฆ่าทันทีเนี่ยโอกาสที่เราจะแพร่เชื้อมันก็ลดลดลงด้วยในเวลาเดียวกัน
อืม
คือเราฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ติดแต่ว่ามันลดโอกาสที่เราจะแพร่เชื้อและโอกาสเสี่ยงที่เราจะเสียชีวิตเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนฉีดนะครับ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะปีเตอร์ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ